นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เข้ามาก็เจอเลยเนาะจ้ะ มาอีกแล้ว ผึ้งหวานผึ้งหวานสวยๆจ้ายายเก็บไปน้ำตัดขาไปน้ำเด้อค่ะเด้อโอ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์จ้ะสวยจ้ะสวยมันมันอู้นี่ค่ะ งัดงัดโอ้โกเสนั่นโอ้อือฮะโอ้มันขึ้นมาได้ค่ะหักไม้จ้ะนั่นโอ้ยโอเคค่ะ ไปล้างเอาที่บ้านเนาะจ้ะเนาะดอกบักใหญ่จ้ะงามค่ะงามสวัสดีจ้ามาค่ะมา มาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะทุกคนยายจะหาก็เข้ามาจ้ะเนี่ยได้สองสามดอกแล้วค่ะมาจ้ะเนาะเห็ดม่วงแน่เห็ดใบตองแน่เห็ดผึ้งหวานสองสามดอกจ้ะเห็ดเกลือดอกหนึ่งไปค่ะมาเด้อหาเห็ดกับยายเด้อจ้ะทุกคนเด้อยายพาหาเห็ดอีกแล้วนี่จ้ะยายบ่ใส่ถุงมือเลยค่ะบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะเห็ดผึ้งหวานนี่เพิ่นเคยออกหม่องใดเพิ่นก็ออกหม่องนั้นเด้อจ้ะหม่องเก่าเป๊ะเด้อจ้ะปีที่แล้วเก็บนี่ก็คือได้อยู่นี่เนาะจ้ะ ขี้ดินนิดหน่อยฝนตกจากเมื่อวานนี่ พูนค่ะดอกหนึ่ง นี่อีก แม่นบ่นี่ทุกคน นั่นนี่อุ้ยแม่นอีหลีสองดอก ได้จริงๆ นั่น สองดอก ขายังสวยๆจ้ะ ความหมายของยายสวยนี่คือ ขาบ่มีแมลงเข้าไปกินเนาะค่ะ ขาเพิ่น โดนหอยทากกินนิดหน่อยนี่ คือหอยทากนี่บ่เป็นหยังจ้ะเอาก็ไปล้างออก สวยงามมาก สวยงามมากจ้ะ ผลอีกดอกนึง ปกเสือเพิ่นไว้จ้ะเดี๋ยวมันก็ออกอีก นี่ อีกดอกนึงจ้ะ โอ้ ดอกนี้คือ อุ้ยน่ะดอกนั่นอีก โอ้ยพุ่นน่ะ เพิ่นกินแล้วจ้ะ นี่ค่ะ อะโซ โอ้พ่อใหญ่บ่เห็นดอกเห็ดจ้ะทุกคนได้เอามือสี่ให้ ยังอ่อนๆอยู่ยังบ่โผล่ใบตองเนาะจ้ะขาว ขาวจั๊วะ นี่ค่ะ ตอกออกแตกแอกอยู่จ้ะ นี่ยายว่าสิเอาเมื่อตากเนาะค่ะยายยังบ่ได้เฮ็ดแห้งจ้ะปีนี้หั่น แต่ว่าตู้แข็งเต็มแล้วจ้ะ มาล้างเอาเนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากค่ะ จ้ะกลุ่มเดียวจ้ะนี่ เนี่ย เมื่อล้างเอาดอกเพิ่นจากมองจักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันพ้นใบตอง จ้ะ โอ้ยกำลังออกค่ะทุกคนนี่ดอกนี้น้อย แต่ว่าเน่าแล้วล่ะน้อยก็ได้ โบโบหน่อยหน่อย โอ้ยเน่าแล้ว ปาดเพิ่นทิ้งไว้นี่ เห็ดรอบนี้บ่งามปานใด อันอันหมายถึงว่าเพิ่นมองค่ะเนาะจ้ะ โอเค ไปล้างเอาที่บ้านไปล้างเอาเนาะจ้ะอีกดอกนึง บ่เอาเพิ่นก็เน่าด้วยจ้ะนี่จ้ะ นั่นหลังกินข้าวหลังกินนมปังเนาะจ้ะ ออกมาซ้ำนี่ก็ พอดีกินแซ่บเนาะค่ะ โอเค สวยงาม ตอกออก นี่จ้ะ อู้ ดอกสวยกำลังสวย กำลังงามพอดีงามเลยจ้ะนี่ อู้ขาก็สวย สวยงามมากค่ะ โอเค นี่จ้ะ อ๋อ นั่น <laughs> โอเค น่าฮัก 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 อ่ากำลังน่ารัก ปาดออกจนเบิดแล้วฮะนี่ ผ่าครึ่งหนึ่งจ้ะ ตาดีแท้ทุกคน มาตาดีค่ะแก่มืดมืดอยู่นี่ โอ้เชิญเนี่ย เพิ่นเอาเห็ดอันผึ้งม่วงน้ำตาลล่อ ล่อให้เฮาย่างมา โอ้งามจ้ะ พ่อใหญ่ตาดี นั่น ปกติเพิ่นสิ เอาเห็ดแล้วก็ยกมือแผ่แว่แผ่แว่จ้ะทุกคน ขออภัยเด้อ ยายก็เอา ลงคลิปกัน มีแต่เสียงยายเนาะจ้ะบางเทื่อใส่เสียงเพลงกับนิ้วมือเพิ่นนี่จ้ะ <laughs> เอาเห็ดตัวนี้ล่อเฮา โอเคอยู่ค่ะ สวยจ้ะสวย นี่จ้ะ ข้างหลังกันนี่ค่ะอีกดอก เอ้ย อืม อ่ะ ขออภัยเด้อ อืม แบ่งกันกิน จ้ะ นี่ โหโหไปหน่อยนึง เอาค่ะ เอาได้นะคะ สวย นี่จ้ะ โอ้ย ห้อยอันคนตัดไปดอกก็ใหญ่จ้ะทุกคน เออ ห่านได้งัดเอานี่ๆแล้วเนาะค่ะขออภัยเด้อ เป็นโหหน่อยหนึงจ้ะ ความสะอาดที่บ้านสวยงามจ้ะ นี่ค่ะ ยายอันพ่อเยอะเพิ่นไปเก็บ เห็ดเกาลักมาค่ะ ดอกสวยๆจากเกาลัก อ่ะ สวยงามเหมือนกัน อืมยายเก็บมาว่าได้ตัดขาจ้ะ หมู่เดียวแต่ว่าเพิ่นหาบ่ค่อยงามเนาะจ้ะ ทุกคนนี่ ยายเก็บเอาหมองเดียวจ้ะเพิ่นหาบ่ค่อยงาม สอนอยู่บ้านฝนลมก็สิมาจ้ะทุกคนเอ้ย พี่ฟ้าวจักหน่อย ดอกน้อย แต่ออกแต่แอกพอดีกินจ้ะ โอเคอยู่ นั่นจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ <laughs> แต่ออกแต่แอกคลอคะแลแต่ว่ากะงามเด้อจ้ะ โอเคอยู่จ้ะเมื่อล่างก็ขาวงามเลยค่ะ อันนี้ผลงานเห็ดใบตองยายเนาะจ้ะเนาะ เห็ดใบตองเห็ดเกลือเห็ดดินจ้ะ นี่ค่ะยายได้เห็ดอันนี้ยายบ่ได้ถ่ายค่ะ นะ เห็ดม่วงม่วงใหญ่จ้ะ เดี๋ยวยายเมื่อเอาซื้อลงให้เบิ่ง เดี๋ยวค่ะเด้อ เห็ดจะเริ่มออกหลายเนาะค่ะ เก็บเห็ดตัวนี้ก็ให้ระวังดีๆจ้ะเห็ดใบตองนี่คู่เหมือนเพิ่นหลายหลายคู่เหมือนมีพิษนะจ๊ะ โอ้ย Eine Stück nur. โอ้ยเห็ดแครอทย้ายออกแล้วจ้ะ โอ้ย กำลังออกค่ะกำลังออก ยังบ่หลาย นั่น สิจะเก็บเอาหรอ อืม เห็ดแครอท แครอทแครอทโอ้ยมือยายเปื้อนๆนะ ยางสีส้มๆ นี่จ้ะ นั่น อู้ดอกยางงามจ้ะ อย่างสวยเลยค่ะ
Moment.
สวยงามมากค่ะ โดนแค่อีกแล้วหน่อยหนึ่งจ้า <laughs> โอ้นี่จ้ะ โอ้ผึ้งเกาลักสวยงามจ้ะยายบ่ค่อยได้ถ่ายเห็ดผึ้งเกาลักมื้อนี้จ้ะ โอ้สวยงามค่ะ อร่อย แซ่บคือกัน จ้ะเห็ดผึ้งเกาลักโดนเขาเหยียบ ดอกน้อยๆจ้านี่อีกดอกค่ะ จ้ะทุกคน นี่ค่ะ โอเค ขายังสวย จ้ะทุกคน ยายเปรียบเทียบอันเห็ดใบตองนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะโอ้ยายได้ตั้งขากล้องนี่ค่ะ นี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดที่ยายเก็บเห็ดใบตองยายมักเอิ้นเพิ่นเห็ดใบตองถ้าเพิ่นอยู่ในโฮมเพิ่นก็สีขาวๆจังซี่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ เนี่ยอยู่ในโฮมเพิ่นสิเป็นสีนี่เนาะ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคู่เหมือนที่มีพิษหลายหลายเด้อค่ะนี่ นี่คู่เหมือนที่มีพิษเนาะจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะสีคล้ายกันมาก เนี่ย สีคล้ายกันมากจ้ะ อันนี้เห็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้มีพิษค่ะ เนี่ยเฮาเก็บเฮาก็ต้องระวังดีๆเนาะจ้ะแต่ว่ายายก็รู้อยู่ดอกว่าผู้เพิ่นฮู้จักก็เพิ่นฮู้จักดีเนาะค่ะ ผู้บ่ฮู้จักก็มีแต่ว่ายายบ่อยากแนะนำเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งในคลิปแล้วนี่ ยายบ่อยากแนะนำให้เก็บเพราะว่า เฮาเบิ่งในฟิล์มกับ กับเฮาอันเบิ่งตัวจริงเห็ดสิบ่คือกันเด้อค่ะ อันตรายแฮงค่ะ ยายอยากอันขอแนะนำเด้ออย่าว่ายายเด้อขอแนะนำให้ไปเก็บกับหมู่ที่เพิ่นฮู้จักเห็ด เนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นฮู้จักอัน เห็ดดีนะจ๊ะ นี่ค่ะตัวนี้กินได้ สามเพิ่นออกเพิ่นออกหลายจ้ะเห็ดอันนี้ ยายก็ จะเอามาตากแห้งเนาะค่ะ นี่จ้ะ เบิ่งคู่เหมือนเพิ่นที่มีพิษเนาะค่ะ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็แม่นคู่เหมือนคู่เหมือนก็คือคู่แฝดนั่นแหละจ้ะ เนี่ยหมายถึงคู่แฝดนั่นแหละค่ะ ที่มีพิษ เด้อค่ะเด้อบางคนน้องบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาถามยาย <coughs> ขออภัยเด้อยายบ่กล้าแนะนำให้เก็บ เนาะค่ะเนาะเพิ่นถามว่าเห็ดนี่เห็ดหยังเพราะว่ายายเบิ่งในอันรูปเนาะค่ะ มันจะบ่เหมือนเฮาเบิ่งตัวจริงเด้อจ้ะเด้อ ทางที่ดีไปเก็บกับหมู่ที่เพิ่นฮู้จักเห็ดเด้อค่ะเด้อยายขอแนะนำขอโทษหลายๆจ้ะ นั่นจ้ะอู้ออกอยู่กาบไม้ค่ะ เออ อู้ขางาม ผึ้งเกาลักจ้ะ โลชั่น โอเค สวยจ้ะ ผลงานจ้ะทุกคน ยายก็ได้อัน หลายเติบเห็ดผึ้งหวานก็ได้แล้วก็มื้อนี้ยายพ่อเห็ดอันมันปูจ้ะ นี่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายเสียดายจ้ะเท่านี้ล่ะ ก็เห็ดผึ้งเกาลักเนาะจ้ะ หลายเติบค่ะ เห็ดดำ เห็ดดำเนาะค่ะ นี่จ้ะ เห็ดดำได้เห็ดดำสองสามหมู่น้อยๆจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดรวมใหญ่เด้อค่ะเด้อเห็ดใบตองเห็ดทานเห็ดเกลือเห็ด รวมเนาะจ้ะได้หลายเติบถ้าแม่นใส่ตะกร้าก็เต็มตะกร้านี้พอดีค่ะ
ไปค่ะเมื่อค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ยายนำเด้อจ้าเด้อขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าไปเบิ่งคลิปหน้ายายพาไปไสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ไปค่ะเมื่อบ้าน